สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บทสรุปทั้งหมดจากวิญญาณแตงโม อาจารย์ที่ทำพิธีก่อนเจอศพ นั่งกรรมฐาน เผยประโยคที่แตงโมบอก ยังคงสืบหาคดีเค้นความจริงกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่ตกน้ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ยังคงเป็นที่สงสัยของคนทั้งประเทศว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยก่อนหน้านี้ก่อนพบร่างแตงโมได้มีจดหมายปริศนาให้ทำพิธีตามที่บอก ไม่นานก็พบร่างของแตงโมลอยห่างจากโป๊ะเพียง 50 เมตร ทราบภายหลังเจ้าของจดหมายคือจักรินทร์ รังสิมันต์ธนาการ ค่ำที่ผ่านมาจักรินทร์ได้ไลฟ์สดอีกครั้งพูดถึงคดีแตงโม โดยสรุปจากไลฟ์ได้ว่าช่วงเวลาตี 4อาจารย์ตื่นจะไปกรรมฐาน แตงโมมารอขอความช่วยเหลือ แตงโมบอกว่าอยากให้เพื่อนพูดความจริงออกไป ไม่ได้โกรธแค้นใครทั้งสิ้น แต่เสียใจที่รักและไว้ใจ แตงโมร้องไห้ไม่หยุดตั้งแต่ตี 2จนเกือบเช้าที่นั่งคุยกัน อาจารย์สงสารมาก อยากฝากบอกแฟนว่าบุญวาสนาต่อกันหมดลงเท่านี้ ไม่อยากให้แฟนยึดติดเป็นห่วง รักมาก แตงโมบอกว่ามีเรื่องเกิดขึ้นในเรือ อยากให้ออกมาพูดความจริงว่าเกิดเรื่องอะไร ถึงทำให้แตงโมไปที่ท้ายเรือ แตงโมฝากบอกว่าถ้าฉี่จริงๆจะไม่มีคนจับหรือช่วยหยุดเรือให้ฉี่เลยหรือ ท้ายเรือลื่นมากๆ แตงโมเล่าว่าตกน้ำไม่ใช่ท่าหงายหลัง แต่เป็นลื่นลงด้านซ้าย แขนซ้ายจับราวไว้ แต่ลื่น ไม่ได้จมลงทันที สุดท้ายตะโกนขอให้เพื่อนช่วย ถ้าเพื่อนช่วยจริงๆ แตงโมอาจจะไม่ต้องตาย แตงโมเสียใจมากๆ ฝากบอกเพื่อนสนิทที่ไม่ใช่เพศหญิง2คน คุณแม่และแฟน ช่วยล้างมลทินกับคนที่เข้าใจผิด และช่วยแตงโมด้วย ช่วยเอาความจริงออกมา ยังไม่ได้ไปไหน ได้เห็นทุกอย่างหลังจากตายไปแล้ว จำได้ว่าเห็นภาพว่าตายยังไง ความจริงปรากฏไม่เกินวันศุกร์นี้ เรื่องทุกอย่างจะจบสิ้น ตอนนี้แตงโมได้ไปเป็นนางฟ้าแล้ว จะไปในที่ที่ดี แต่ตอนนี้ขอล่ำลาเพื่อนๆครอบครัว ฝากเพื่อนๆว่าอาจจะมาในสภาพที่ไม่ค่อยสวย เพราะหน้าบวมนิดหน่อย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ